สนับสนุนโดย แกงเขียวหวานเนื้อแกงเขียวหวานไก่ ไอ บี เอฟ ฮาลาลแน่อร่อยจริง
กลับเข้าสู่ชนทุกปัญหากับสามารถนะครับโฆษณาที่ท่านเห็นเมื่อกี้เป็น
ครับ
งานสำคัญนะครับรักนบีช่วยกันปกป้องนบีนะที่มูลที่เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยพวกนี้เป็นการชุมนุมนักวิชาการอิสลามที่ต้องบอกว่าเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับก็มาพูดคุยกันตั้งแต่เก้าโมงจนถึงนู้นนะสี่ทุ่มนะครับรวมแล้วก็เกือบเกือบยี่สิบคนนะว่าใครที่สนใจอยากจะได้รับความรู้นะนะครับประเด็นที่เป็นปัญหาอยู่นี่นะก็มาติดตามได้ใน
ครับ ครับ
มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับสามวันนะจริงๆเริ่มแต่ วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้นะครับ
ครับส่วนใครที่มาไม่ได้นะครับแต่ว่าอยากจะติดตาม
ครับ
เรื่องสถานการณ์บ้านเมืองโดยทั่วไปนะครับข่าวคราวที่เป็นประเด็นร้อนอยู่นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ฮะแฟนคลับที่เคยถามมาตลอดว่าตกลง IBTV เนี่ยจะเริ่มมีรายการสดมีรายการเพิ่มเติมในเสาร์อาทิตย์เมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้มีแน่นะครับ
ครับ
เที่ยงวัน B อ่า Inside City นะฮะ Inside City Weekend นะฮะก็เป็นเรื่องราวของ คนเมืองนะฮะเรื่องราวสาระที่น่ารู้สำหรับเรื่องคนเมืองนะครับส่วน
ครับ
สิบเก้านาฬิกานะครับขยับขึ้นมาสักเล็กน้อยนะเมื่อวานนี้บอกแจ้งไว้ว่า สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่ว่าน้องๆฝ่ายทางเทคนิคเนี่ยบอกแล้วว่าจะเริ่ม สิบเก้านาฬิกานะครับ Behind the News นะครับ Special Reporter นะฮะก็ Special Report นะฮะก็ติดตามรับชมกันนะครับเรื่องราวที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์รวมไปจนกระทั่งถึงสาระสำคัญซึ่งเราพยายามที่จะสร้างการเป็นสื่อทางเลือกให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันมีเรื่องดีๆสาระน่าสนใจนะครับเช่นเรื่องผักปลอดสารพิษปลอดจริงหรือเปล่านะฮะหรือเรื่องเดี๋ยวนี้ใครจะไปซื้อรถซื้อราเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตามโชว์รูมต่างๆโอ้โหไปจองกันแน่นขนาดเลยฮะเข้าไปเนี่ยต้องรอต้องรอพนักงานขายนะสมัยก่อนเข้าไปพนักงานขายขายแย่งกันเลยตอนนี้ต้องไปยืนรอพนักงานขายเพราะว่าคนก็ไปเยอะมากแล้วคุณสมบัติถ้าจองตอนนี้
ครับ ครับ รอ รอพนักงานขายไม่พอ
ได้มีนา
รอพนักงานขายไม่พอนะ
อ้าว
จะต้องรอจองที่ว่านี่นะหกเดือนมันอย่างน้อยนะครับ
ใช่ใช่ โอ้โหเนี่ยเขาบอกว่าจองตอนนี้จะได้เดือนมีนาคิดดูก็แล้วกันนะแล้วถนนเอาถนนตรงไหนวิ่ง
คือตอนนี้เนี่ยถนนในกทม รับปริมาณรถได้ประมาณสักหนึ่งล้านเจ็ดแสนคันนะครับแต่ว่าจำนวนรถในกรุงเทพมหานครมีอยู่เจ็ดล้านคันนะก็มากกว่าปริมาณ
ครับ ก็สี่จุดสี่ เท่าไงเขาถึงบอกว่าเอารถคนในกรุงเทพมหานครมาวางต่อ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 กันนะถึงอ่านู่นนะ
ครับ ครับ
อ่าอ่า พี ที ไอ พี ที ไอ ตรงนู่นลำตรงก่อนที่จะถึงอะไรนะอ่าขึ้นไปตรง ลำตะคงลำตะคองอ่ะทางไปลำตะคองอ่ะ
ครับ
นั่นแหละเขาบอกไปถึงตรงนั้นแหละ
โรงปูนโรงปูน
อ่าโรงปูนของของ ที พี ไอ อ่ะตรงนั้นเรียกแก่งแก่งคอยอ่าแก่งคอยฮะ
ก็ สี่ สี่จุดสี่ เท่าของ
สี่จุดสี่ เท่า
เพราะถนนกรุงเทพมหานครถ้ารถทุกคันมาจอดนี่ไม่พอ
อืม
นะครับเพราะรถจอดได้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน
ครับ
ล้านเจ็ดแสนคันเนี่ยนะแต่ว่ารถในกรุงเทพมีอยู่เจ็ดล้านคันก็ลองคิดดูเองนะครับ
ครับ
เพราะไม่ต้องบ่นเรื่องจราจรนะเพราะยิ่งรถคันแรกนโยบายรถคันแรกเข้ามาโอ้ยิ่งคนก็ไปซื้อใหญ่นะ
ครับ
นะครับคุณประจักษ์มีรถอยู่แล้วอ้าวเอาเมียไปซื้ออีกชื่อเมียอีกเอาชื่อเมียมีอยู่แล้วเอาก็เอาลูกไปซื้ออีกอะไรเงี้ยนะครับเอาเอาเอา
อืม อืม อืมอืมอืมครับนี่เฉียดไปเฉียดมาอย่างนี้นะ
เอารถคันแรกก็ได้นะเพื่อจะได้สิทธิ์นะได้คืนภาษีอย่างน้อยก็ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแสนหนึ่งก็มีนะครับนะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า ครับ อืม ครับอืมเอาละ
ก็ทำให้ ภาครัฐนี่โอ้โห นโยบายประชานิยมนี่ขาดทุนจำนำข้าวไปห้าแสนล้านนี่
อืม ครับ
ขาดทุนเฉพาะโครงการนี่รถคันแรกนี่ก็ห้าหมื่นล้านแล้วนะ
อืมอืม
ครับนะเอาไปเก็บภาษีเหล้าภาษีบุหรี่นู้นจะพอมามามาอุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วก็
ครับ เพราะฉะนั้นจะมีเรื่องเรื่องนี้อยู่ด้วยนะฮะเอาละฮะเรากลับมาประเด็นร้อนนะครับคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์นะครับตัดสินใจลาออกจากทั้งตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ครับ ครับ ใครจะมาแทน
ใครมีความเหมาะสมที่จะเป็นมทหนึ่งเป็นรองนายกแทนนะครับเอาละก่อนที่จะไปถึงประเด็นที่เราเปิดสายท่านผู้ชมนะฮะเราไปถามความเห็นนะครับของนักวิชาการกันหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ
เริ่มจากอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับอาจารย์สมชัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับคุณประจักษ์ครับคุณสมพรครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
อาจารย์สมชัยได้ยินไหมครับ
อาจารย์สมชัยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ กำลัง
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
เสียงอาจารย์ยังไม่เข้ามานะ
อ่าเสียงยังไม่ได้ยินฮะลองลองต่อสายอาจารย์ใหม่นะฮะ
เดี๋ยวนะปรับปรับเสียงเทคนิคนิดนึงนะครับ
ครับ
ก็อาจารย์ สมชัยก็เป็นอาจารย์ด้านรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นกกต.องค์กรกลางมานานนะครับนะก็น่าจะ
อืม ครับ
มีมุมมองมีความคิดเห็น
อยู่องค์กรกลางอยู่พีเน็ตก็คือตรวจสอบเรื่องการเลือกตั้งนี่แหละนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่มันไม่โปร่งใสมันผิดกฎหมายเลือกตั้งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยฮะก็ถือเป็นอีกมุมหนึ่งที่จะมีเรื่องราวที่จะถามอาจารย์แต่ว่า
ครับ
วันนี้คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์เนี่ยกลายเป็นบุคคลที่มีสื่อมวลชนตามตัวเยอะที่สุดวันนี้นะ
วันนี้ตอน
จุดไหนจุดไหนเนี่ยนักข่าวตามคุณยงยุทธหมดเลยฮะ
ตั้งแต่เช้านะครับเพราะ
ขนาดเจ้าตัวเนี่ยแวบไปที่กระทรวงมหาดไทยนะเพราะนักข่าวเข้าใจว่าจะไปจะไปที่ทำเนียบรัฐบาลปรากฏว่าคุณยงยุทธแวบไปที่กระทรวงมหาดไทยคิดว่าจะรอดนักข่าวอีกชุดหนึ่งรออยู่ที่มหาดไทยฮะ
ครับ ก็มีนักข่าวประจำอยู่แล้วมหาดไทยนะครับ
อืมนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายนะก็ไปจบที่วัดนะฮะจบที่วัดนะครับก็เห็นว่า
วัดสะเกตฮะ
มี มีเจ้าคณะมีพระมีเถระสมาคมนี่มาสักสิบรูปได้มั้ง
ครับ
นะครับมามาสวดให้คุณยงยุทธบอกว่านี่ช่วยให้
ปัดขจัดปัดเป่า
ใครจะปัดเป่าเจ้ากรรมนายเวรนะที่
อ่า อ่าเนี่ยฮะ
ที่จองเวรอยู่อะไรนี่นะครับนะเสร็จแล้วก็
ครับ
แถลงลาออกนะครับในช่วงประมาณสักก่อนสี่โมงสัก
อืม
สี่ห้า นาทีนะครับนะก็เป็นข่าวใหญ่นะครับที่หลายคนติดตามนะอ่ะไปสายอาจารย์อาจารย์สมชัยพร้อมแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับเอาละฮะตอนนี้เราติดต่ออาจารย์สมชัย
ครับสวัสดีครับคุณสมพรคุณประจักษ์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับครับอาจารย์
ครับ
คิดว่าเรื่องคุณยงยุทธลาออกเนี่ยมันอยู่เหนือเหนือความคาดหมายไหมอาจารย์ถามความเห็นส่วนตัวก่อน
คือคือผมคิดว่าท้ายสุดก็ต้องลาออกนะครับ
ครับ
อ๋อ
คือ คือดูแล้วเนี่ยคงไปไม่รอดหรอกนะครับเพราะว่า
อืม
เอ่อแม้กระทั่งการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังไม่กล้าที่นั่งหัวโต๊ะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับคือก็ต้องมาแก้เกี้ยวว่านายกสั่งให้ไปดูน้ำท่วมทางปราจีนนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ครับ
ครับ
แต่ผมคิดว่าเขาคงประเมินแล้วแหละว่า
อืม
การอยู่เนี่ยจะเป็นปัญหาต่อรัฐบาล มากกว่าที่ให้ออกไปนะครับ
แสดงว่าไม่มั่นใจข้อกฎหมายที่เขาพยายามอ้างว่าแม้แต่กฤษฎีกากพเองก็การันตีอะไรนี้ก็ไม่มั่นใจในข้อกฎหมายใช่ไหมอาจารย์
ซึ่ง ใช่ครับคือยังไงก็คงคงจะต้องมีคนส่งส่งเรื่อง
อืม
ให้ทางศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนพิจารณาต่อไปใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นชนวนปัญหาเอ่อที่ให้เป็นปัญหาต่อรัฐบาลเปล่าๆดังนั้นเอ่อฝ่าย
อืม
ยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยเองเขาคงวิเคราะห์แล้วนะครับว่าการอยู่ไม่เป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าออกตั้งแต่วันแรกเนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อตัวคุณยงยุทธเอง
ครับ
นะครับแต่คล้ายๆว่าขณะนี้เนี่ยตัวเองไม่อยากออกนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าพรรคเองก็เป็นการกดดันให้กับทางคุณยงยุทธให้ลาออกนะครับ
ครับ
อืม
มันก็เหมือนกับว่าต้องมาให้เขาให้เขามาบอกว่าให้ออกก่อน นะครับเพราะนั้นความสง่างามในเชิงของจริยธรรมทางการเมือง นะในเชิงของการเหมือนกับว่าจะทำตัวให้เป็นแบบอย่างเนี่ยจึงไม่เกิดขึ้น
ครับ
ครับจึงเหมือนกับว่าจะต้องให้ให้มีคนมาบอกให้ออกถึงจะออกนะครับ
อืม
อืมอืมครับ
คุณยงยุทธวันนี้แถลงบอกว่านี่ลาออกเองไม่มีใครบังคับไม่มีใครอะไรอาจารย์เชื่ออาจารย์ไม่เชื่อเหรอ
เขาเขาไม่ได้พูดอย่างนี้เมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย
อ่า
ถ้าเขาพูดอย่างนี้ตั้งแต่สองสามวันก่อนก็จะเชื่อแหละนะครับ
แสดงว่ามาช้าไปใช่ไหมลาออกช้าไป
ใช่ครับใช่ฮะเพราะนั้นความสง่างามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็น้อยลงต่อตัวคุณยงยุทธเองนะครับว่า
ครับ
ครับ
แทนที่จะทำตัวให้เป็นแบบอย่าง
อืม
แสดงให้ถึงจริยธรรมทางการเมือง
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ย
อืม
อืมอืม
มันก็ดูเหมือนกับมันไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเหมือน
ครับครับ
ครับ
กับจะต้องให้ ให้มาไล่กันก่อนให้สังคมมีปฏิกิริยานะครับแล้วก็ทำให้
อืม
ทางฝ่ายพรรคเพื่อไทยเองรู้สึกว่าถ้าอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นปัญหาลามปามไปถึงพรรค
อืม
แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเนี่ย
ครับ
คือมันไม่เพียงแค่การดำรงตำแหน่งเอ่อการทำหน้าที่ประธานที่ประชุมเอ่อรักษาการนายกอย่างเดียวนะ
ครับ
ครับ
แม้กระทั่งการทำงานในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยต่อไปขัดข้องหมด
อืมอืม
ครับ
นะฮะ
อืม
ถึงแม้ว่าเออคือคือคราวที่แล้วเป็นเรื่องของการประชุมครม.
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำหน้าที่แทนนายกใช่ไหมฮะก็ยังไม่กล้าทำ
ครับ
คำถามต่อไปว่าแล้วแล้วตำแหน่งในในมหาดไทยล่ะการเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยทุกวันก็ต้องเซ็นหนังสือทุกวันเนี่ย
อืม
แต่เออจากนี้ไปกล้าเซ็นไหม
อืม
ครับ
นะฮะยังไงก็ติดขัดขัดข้องแน่นอนเพราะนั้นออกดีกว่าไม่ออกครับ
ครับ
ครับครับอาจารย์เรียนถามเป็นความรู้หน่อยอาจารย์กรณีของคุณยงยุทธเนี่ยที่มีการไปยื่นทางกกตเนี่ยทั้งในส่วนของคุณพร้อมพงศ์ก็ดีทั้งในส่วนของคุณเทพนมนามลีที่อ้างว่าเป็นประธานนปชสุรินทร์เนี่ยอาจารย์หรือแม้แต่ประชาธิปัตย์ก็เตรียมที่จะไปยื่นผมไม่แน่ใจว่าจะยื่นโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าจะยื่นผ่านประธานรัฐสภาอาจารย์คือยื่น
ครับ
คือ
เสร็จสรรพแล้วเนี่ยคุณยงยุทธลาออกแล้วเนี่ยในในกระบวนการในการที่ตรวจสอบความความจริงเนี่ยมันเดินหน้าต่อเปล่าอาจารย์หรือว่าหยุดเลย
เออน่าจะหยุดนะเพราะว่าเท่ากับว่าผลที่ต้องการให้เกิดมันเกิดขึ้นแล้ว
ครับอืม
นะครับ
อืม
เพราะนั้นก็คงไม่จำเป็นจะต้องไปไปยื่นต่อนะครับ
แต่ว่ากรณีของกกตน่าจะต้องเดินหน้าต่อป่ะฮะอาจารย์เพราะว่ายังเป็นสสอยู่
เออฟังฟังกกตเป็น